กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายคนนี้เดินทางมาจากเมืองสองจังหวัดแพร่ เข้ามาเรียนต่อที่เชียงใหม่ ที่นี่เขาได้พบกับความจริงเรื่องพระเจ้า เมื่อเขากลับไปที่บ้าน เขาจึงเล่าเรื่องนี้ให้อิ๋ม ซึ่งเป็นน้องสาวของเขาฟัง ตอนแรกอิ๋มก็ไม่เชื่อ แต่ก็ลองอธิษฐานดู พอพี่ชายพามาเชียงใหม่ อิ๋มก็เลยเปิดใจต้อนรับพระเจ้า และพาเพื่อนๆมาอีกหลายคน หลายปีต่อมา อิ๋มกลายเป็นคนทำงาน วันหนึ่งขณะขับรถไปกับเพื่อนร่วมงาน อิ๋มก็เลยเล่าเรื่องพระเจ้าให้เก่งฟัง เก่งก็เลยตัดสินใจลองมาโบสถ์ ต่อมาเก่งไปว่ายน้ำที่สระแห่งหนึ่ง แล้วก็รู้จักกับเติ้ล หลังจากคุยกันไปคุยกันมา เก่งก็เลยรู้ว่าเติ้ลเองก็อยากมาโบสถ์เหมือนกัน ก็เลยพากันมาที่โบสถ์ ทำให้เติ้ลได้เจอกับคนในคริสตจักรอีกมากมาย บางคนก็มากันเป็นครอบครัว อย่างเช่นพี่สาวคนนี้ เธอชื่อพี่หนูดี เธอมาจากจังหวัดเชียงราย พี่หนูดีพาน้องสาวตัวเล็กของเธอมาโบสถ์ มิวเป็นเด็กน่ารัก พอมิวเริ่มโตขึ้น พ่อกับแม่ก็เริ่มเห็นชีวิตของมิวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งแม่ของมิวก็เชื่อในพระเจ้า และพาพ่อของมิวมาด้วย ทั้งพ่อและแม่ก็เลยตัดสินใจเดินกับพระเจ้ากันทั้งครอบครัวเลย ตัดภาพกลับมาที่หนุ่มเมืองสอง อ้อ ลืมบอกไป เขาชื่อพี่โอ สมัยหนุ่มๆ พี่โอชอบพาน้องๆไปประกาศเรื่องพระเจ้าในมอชอ หนึ่งในนั้นก็คือพี่อุ แต่ก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มของพี่โอเท่านั้น ยังมีป้าคนหนึ่งที่เป็นรปภใต้หอเจ็ดหญิง ซึ่งก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันด้วย วันหนึ่ง ป้าได้คุยกับน้องนักศึกษาคนหนึ่ง และชวนเธอมางานวาเลนไทน์ เธอคนนั้นชื่อไซนี่ พอไซนี่มารู้จักพระเจ้าในวันวาเลนไทน์ ไซนี่ก็ชอบประกาศเรื่องราวพระเจ้ามากๆ วันหนึ่ง ไซนี่จับคู่กับพี่อุไปประกาศน้องคนหนึ่งที่นั่งเหงาๆอยู่ในมอ น้องคนนี้เธอชื่อจ๋อมแจ๋ม จ๋อมแจ๋มเกิดสนใจเรื่องพระเจ้า ก็เลยมาโบสถ์กับพี่อุ พอจ๋อมแจ๋มมีประสบการณ์กับพระเจ้า ก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบประกาศ เหมือนไซนี่แล้วก็พี่อุ จ๋อมแจ๋มยังเป็นคนที่ชอบหาวิธีใหม่ๆในการประกาศ เช่น พอจ๋อมแจ๋มรู้จักกับน้องคนนึง ชื่อน้องน้ำ จ๋อมแจ๋มก็ไปกินหมูจุ่มกับแก๊งเพื่อนๆของน้ำบ่อยๆ ต่อมาน้องน้ำก็เลยชวนเพื่อนๆมาอีก หลายๆคนก็เริ่มเปิดใจกับพระเจ้า กลายเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ในโบสถ์ มีทั้งเดีย ชมพู่ กล้วยไม้ และก็อีกมากมาย เรื่องคล้ายๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะมาก ถ้าให้เล่าวันนี้ก็คงไม่จบ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ตัดสินใจออกไปประกาศในวันนั้น เราทุกคนจึงมายืนอยู่ด้วยกันที่นี่ในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนคิดว่าการประกาศยากจริงหรือเปล่าครับ ก่อนอื่นเราลองไปฟังเสียงจากพี่น้องของเรากันก่อนเลยครับ
ครั้งแรกที่ประกาศเป็นยังไงคะ
ครั้งแรกก็คือแบบยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าการประกาศคืออะไรเงี้ยค่ะ พี่เลี้ยงชวนไปเราก็ไปเขาให้แนะนำตัวให้เล่าพระพรก็เลยลองทำดู
รู้สึกอะไรรู้สึกแบบชอบไม่ชอบตื่นเต้น
รู้สึกงงๆตื่นเต้นมีความงงๆและความตื่นเต้นค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัวเพราะชอบความท้าทายอยู่แล้ว
ค่ะตอนไปประกาศกับพี่เลี้ยงครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่กล้าเข้าไปหาคนก่อนใช่ไหมคะแล้วก็พอตอนนั้นจำได้ว่าไปเสร็จแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนนึงเขาก็นั่งค่ะ เป็นนักศึกษาเราก็เข้าไปคุยกับเขาเราก็คุยคุยกันปุ๊บพอเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนปุ๊บเขาก็เดินหนีเราไปเลยค่ะ ตอนนั้นก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเดินหนีเราทำไม
อ๋อไปประกาศครั้งแรกนะคะ ก็แบบ รู้สึกงงๆค่ะ คือพี่เลี้ยงอ่ะให้เล่าว่าพรหนูก็เออเออเล่าไปอย่างเงี้ยแต่ก็ งงอ่ะรู้สึกงงมากกว่า แล้วก็ตื่นเต้นมากที่แบบเออเล่าประสบการณ์ชีวิตของเรากับพระเจ้าอ่ะให้คนอื่นฟังเนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่หนูจะ up skill ค่ะ โพสต์ลงใน อินสตาแกรมมากกว่า
ก็น่าจะเกิดขึ้นสมัยตอนอยู่ปิ้นครับ อยู่ care เดียวกับพี่ช้าง พี่เอสแล้วก็พี่โจ๊ก ตอนนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่ม care เราก็จะเข้าไปที่ปิ้นไปออกกำลังกาย แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าใครแบบ พ่อแม่มารับช้าอย่างเงี้ยเราก็จะไปชวนเขามาตีแบด ก็น่าจะเริ่มจากอย่างเงี้ยครับ ก็คือชวนเขามาเล่นกีฬาแล้วก็ประกาศ น่าจะเป็น feel นั้น แต่ว่าถามว่าคนที่พูดหลักๆเมื่อก่อนไม่ใช่เราหรอก เป็นแบบพวกพี่ๆเขาคุย พวกพี่ช้างพี่เอสเงี้ยเขาจะเป็นคนคุย เราก็แค่แบบเน้นสร้างสัมพันธ์ แบบเน้น support อะไรประมาณนี้ เพื่อนก็ถามเราว่า เอ้ย แบบเรา เหมือนกับเราไม่ใช่ ไม่ได้เป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดเนี่ยเพื่อนก็ถามว่า เอ้ยทำไมแบบอยู่ดีๆเราถึงแบบเปลี่ยนเป็นคริสเตียนอะไรประมาณนี้เราก็ เนี่ยได้ประกาศแบบนี้
ก็ความจริง เหมือนไปเป็น support มากกว่าไงครับเหมือนพี่เลี้ยงก็เขาก็พูดไปแล้วเราก็ คอยเสริมบางบางครั้งนะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับคือตอนแรกเราคิดว่ามันมันจะง่ายๆกว่านี้แต่ว่า เออมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดแต่ว่า ที่เราเห็นพี่เลี้ยงทำอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงเราก็ <laughs> คือเขาก็พูดไม่เก่งแต่เขาก็ประกาศได้อะครับก็เลยคิดว่าสักวันเราก็น่าจะทำได้
มีพี่เลี้ยงมาหนุนใจให้ไปประกาศค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราแบบไม่กล้า เราแบบไม่ค่อยไม่เคยพูดเรื่องราวพระเจ้าต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกกดดันมาก รู้สึกกดดันกดดันกดดัน แล้วก็แอบไปร้องไห้คนเดียว ไปร้องไห้กับแม่แบบแม่เขาจะพาไปประกาศแล้วเรารู้สึกไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบร้องไห้สุดท้ายก็เออไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ครั้งแรกพี่เขาก็จะให้เรานั่งเฉยๆเหมือนเป็นตัวประกอบแบบแค่แนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นก็มีเพื่อนเดินผ่านอีกจ้า เพื่อนก็ถามว่ามาทำอะไร ก็แบบเอออะเอออะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเออมันก็เป็นครั้งแรกของเราที่เราตัดสินใจออกไป เชื่อว่าแบบครั้งแรกของทุกคนมันก็ยากเสมอ แต่พอครั้งถัดไปอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าได้เริ่มพูดนิดนึง เริ่มพูดประสบการณ์ส่วนตัวที่เรามีกับพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ พูดไม่รู้เรื่องมากครับผม ก็เห็นว่าผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแต่ไหนแต่ไรแล้วเงี้ยครับ แต่ว่ามีคำหนึ่งที่เข้ามาในใจก็บอกว่า คุณไปด้วยฤทธิ์ของพระเจ้านะ ไม่ใช่ไปด้วยกำลังความสามารถของคุณเงี้ยเราก็เลย มั่นใจแล้วก็ ลองดูงี้ทุกวันนี้ก็ ก็กล้ามากขึ้นเงี้ยครับ แต่ก็พูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมากครับ ให้พระเจ้านำครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ประสบการณ์การประกาศครั้งแรกของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง ให้ทุกคนพิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย แบ่งประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังด้วยกัน อยากฟังของทุกคนเลยครับ แชร์กันเข้ามาเยอะๆเลย ทุกๆคนกำลังพิมพ์กันอยู่ใช่ไหมครับ ให้เวลาอีกนิดละกันนะครับ ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมแชร์ประสบการณ์เข้ามานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยประกาศมาก่อน วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการประกาศในยุค Postmodern รวมไปถึงประสบการณ์จริงในการประกาศช่วง New Normal มาฝากกันครับ
โพสต์โมเดิร์น แปลว่า ยุคหลังสมัยใหม่ คือแนวคิดที่มาหลังจากยุคโมเดิร์น ซึ่งเป็นช่วงหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรม เนื่องจากในยุคโมเดิร์น หลายอย่างถูกกำหนดให้อยู่ในกฎเกณฑ์และทฤษฎี โดยเชื่อในความเป็นวิทยาศาสตร์ และความจริงสัมบูรณ์ หรือความจริงแท้ แต่ในยุคโพสต์โมเดิร์นเป็นยุคที่ปฏิเสธแนวคิดดังกล่าว โดยเน้นที่เสรีภาพและอิสระของบุคคล และไม่เชื่อเรื่องความจริงแท้ แนวคิดนี้สามารถอธิบายง่ายๆ ด้วยประโยคที่ว่า
ความจริงของคุณอาจจะไม่ใช่ความจริงของผม
แนวคิดโพสต์โมเดิร์นจึงส่งผลต่อความเชื่อของคริสเตียนมากๆเลยล่ะค่ะ เนื่องจากคริสเตียนยอมรับในความจริงแท้ที่ว่า พระเจ้าเป็นความจริงสูงสุดและไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเราจะสามารถนำความรักของพระเจ้าไปยังคนในยุคนี้ได้ยังไง
Belonging before believing.
Belonging before believing คือการทำให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือให้เขาสนิทสนม และเกิดความไว้วางใจ ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวของพระเจ้าค่ะ ซึ่งระหว่างนี้ คริสเตียนต้องสำแดงชีวิตและสร้างมิตรภาพด้วยความจริงใจ แม้ว่าเขาจะยังไม่ตัดสินใจที่จะเชื่อพระเจ้าก็ตาม
Process evangelism.
Process Evangelism หมายถึงการประกาศแบบเป็นกระบวนการ คือมีการทำอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง ไม่รีบร้อน หรือยัดเยียดความเชื่อและจุดยืนของเราแบบสุดโต่ง เพราะจะทำให้เขาปฏิเสธพระเจ้าในที่สุด ยกตัวอย่างเช่น พระเยซูประกาศกับเหล่าสาวก โดยเริ่มจากการมีส่วนในชีวิตของพวกเขา พระองค์ใช้เวลามากกว่า สาม ปี กว่าที่พวกเขาจะเข้าใจถึงตัวตนที่แท้จริงของพระเยซู
Narrative evangelism.
Narrative Evangelism หมายถึงการประกาศแบบเล่าเรื่อง เราควรฝึกที่จะเป็นนักเล่าเรื่อง เพราะการเล่าเรื่องมีพลังในการกระตุ้นความคิด ความรู้สึก และการแสดงออก รวมถึงส่งผลต่อการเปลี่ยนทัศนคติของคนได้ค่ะ เช่นตัวอย่างของพระเยซู ซึ่งมักจะใช้เรื่องราวต่างๆมากมายในการสอนสาวกและคนทั่วไป โดยเล่าเรื่องที่เข้าใจง่าย และมีความเชื่อมโยงกับรายละเอียดบางอย่างในชีวิตของผู้ฟังนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน หนูชื่อนางสาวณัฐนรีคำประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อเจลนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การประกาศให้พี่น้องทุกคนได้ฟังกันค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในตอนที่กำลังว่าง หนูกำลังเล่น Facebook อยู่ ได้บังเอิญไปเห็นโพสต์ของเพื่อนที่เรียนม.ปลายด้วยกัน เขาโพสต์ระบายความรู้สึกเกี่ยวกับคณะที่เขาเรียน ว่าเขาท้อ เขาไม่ชอบ เขาไม่ไหวแล้ว เขาอยากออกจากคณะนี้ แต่เขาก็ต้องทน ในใจตอนนั้นหนูรู้สึกเป็นห่วงเขามากเลยค่ะ จึงอยากจะทักทักแชทเขาไป สักพักอะค่ะ ก็มีความคิดเข้ามาในหัวหนูว่า ไปประกาศเขาด้วยสิ ซึ่งในตอนนั้นหนูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเร้าใจเราหรือเปล่า แต่สักพักมันก็มีความคิดอย่างเงี้ยค่ะมาในหัว หนูก็จึงได้เริ่มอธิษฐาน หลังจากนั้นหนูก็จึงได้เริ่ม ทักแชทเขาไปค่ะ หนูก็ได้ทักทายเขาไปว่า เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เราเป็นห่วงนะ แล้วก็ทิ้งท้ายว่า ตอนนี้เราเป็นคริสเตียนแล้วนะ มีอะไรอยากให้อธิษฐานเผื่อไหม หลังจากนั้นเขาก็ตอบทันทีเลยค่ะว่า ทำไมถึงอยากเป็นคริสเตียนหรอ เราก็สนใจเหมือนกัน เราอยากมีที่พึ่ง จากนั้นหนูก็เลยได้เล่าประสบการณ์ที่มีกับพระเจ้าให้ฟังค่ะ เขาก็ดูมีท่าทีที่สนใจมาก หนูก็เลย ลองชวนเขาไปโบสถ์ เขาก็ตอบตกลงตกลงทันที เขาก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูก็เลยถามว่า แล้วสนใจตอนไหนหรอ เขาก็ตอบว่า สนใจตอนที่หนูเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับพระเจ้าให้เขาฟัง ตอนนั้นเขารู้สึกอยากที่จะรู้จักพระเจ้าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ตอนนั้นหนูรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของหนูที่หนูไปประกาศคนอื่นแล้ว มีคนที่มีท่าทีสนใจขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนที่หนูไปประกาศเพื่อนคนอื่นนะคะ ก็จะมีแต่คนต่อต้าน ก็มีบ้างบางครั้งค่ะที่ท้อ แต่หนูก็พยายามประกาศไปเรื่อยๆ ลองชวนเพื่อนมาโบสถ์เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะไม่มีคนสนใจ แต่หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเกิดสิ่งดีตามมาแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากหนุนใจพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ออกไปประกาศกันเถอะค่ะ เพราะพระเจ้าบอกกับเราไว้ว่า อย่าเมื่อยล้าในการทำความดี เพราะถ้าหากเราไม่ท้อใจ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ